สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีคนนี้ เธอเฮฮาสนุกสนาน ทั้งอยู่ในสนามและอยู่นอกสนามอยู่แล้วนะครับ ล่าสุดที่ได้กลับไทย เราก็ได้เห็นภาพน่ารักของบุ๋มบิ๋มกับการพักผ่อนแบบชิลๆนะครับ หลังจากที่เหนื่อยมา ซึ่งขอบคุณหวานใจของบุ๋มบิ๋มด้วยนะครับ ที่ถ่ายคลิปทำให้เราเห็นมุมน่ารักของบุ๋มบิ๋ม เป็นตอนที่บุ๋มบิ๋มหิ้วของกินนะครับทั้งสองมือเลย พร้อมทั้งท่าเดินบนถนนแบบกวนๆนะครับ บุ๋มบิ๋มขึ้นชื่อความซนอยู่แล้วนะครับ สนุกเฮฮาน่ารักมากๆ มาดูคลิปกันเลยครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do.